แล้วปากบอกอุ้ย อีกเรื่องอีกเรื่องอีกเรื่อง ก่อนหน้านั้นที่จะเกิดเหตุ <coughs> ไม่กลับมาแล้วแกลืมฉันเถอะ พูดงี้นะ พิมพ์มา หนูอ้อนวอนแทบตายไม่กลับมาแล้วแกลืมฉันเถอะ ไปใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเถอะ สงสัยอะไรที่ไม่น่าสงสัยนะเรา ใช่ใช่ใช่ ไปใช้ชีวิต ที่แบบมีความสุขเถอะไปเริ่มต้นใหม่เถอะ พูดงี้นะ ยังไม่นอนหรือมั้ยยังค่ะ แล้วทีนี้ พูดงี้นะหลังๆมาไม่ใช่ละหลังๆมาพิมพ์อีกแบบหนึ่ง ก็ ที่จริงอ่ะก็อยากกลับไปแหละ แต่ ฉันทำเหี้ยกับแกไว้เยอะ ฉันทำเหี้ยกับแกไว้เยอะที่จริงอ่ะอยากกลับไปมากๆเลยแต่ ฉันอ่ะ ดันมีปมในใจ ฉันก็คงแบบ ระแวงไม่อยากเริ่มต้นใหม่อีกเลย แล้วอีนั่นคือใคร อีนั่นคือใคร ล่าสุดพิมพ์นี้ล่าสุดบอกว่า <coughs> ล่าสุดบอกว่า แบบตอนเลิกกันไปอ่ะ กินไม่ได้ ร้องไห้อย่างเดียว ทิ้งทุกอย่าง ร้องไห้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เป็นซึมเศร้า จะเป็นซึมเศร้าแล้วจะเป็นซึมเศร้า จะเอามีด ตัวเองได้แล้ว จนต้องมาพึ่งทางเหล้าเบียร์ จนต้องมาพึ่งทางเหล้าเบียร์ จะต้องมา พึ่งทางเหล้าเบียร์ จ้า ทางเหล้าเบียร์ แล้วทีนี้ คนคุย แรกๆอ่ะ พูดงี้นะ แกจะให้ฉันเอาใจลงไปเล่นกับคนที่หวังแค่ร่างกายฉันหรอ หนูพิมพ์ว่าเออเขาก็ดีนะ แกจะให้ฉันเอาร่างกายฉันลงไปเล่นเฮ้ยเอาความรักฉันลงไปเล่นกับคนที่ต้องการร่างกายฉันหรอ ทุกคนดูนะคะคนดูอยาก ได้ น้องเขากลับมาแต่น้องเขาง้อคนนั้นคนเดียวผมเลยเสียใจแทน ส่วนแบบนี้คุยกับแฟนอยู่เหรอครับไม่มีแฟนค่ะเลิกกันแบบใดงงไปหมดสวัสดีครับไม่สนุกให้ดูในสาระนะครับเพราะผมกินไม่เป็นไม่เชื่อค่ะบ่เชื่อ อืม แล้วทีนี้ อะไรวะ แบบเลิกกันไปก็แบบว่า ก็กินแต่เหล้ากินเบียร์ ไปร้านเหล้านะ ไปร้านเหล้า บอกว่ายังรักอยู่ไปร้านเหล้า แบบเอารูปตัวเองเนี่ยตั้งปึ้ง แบบเขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมทอะโปรโมทหน้าร้านหน้าจออะ ปึ้ง พี่เอาไปลง ปฏิเสธได้ไม่พี่เอาไปลง พี่ลงให้ พี่อยากโปรโมทให้ อยู่ไหนอยู่กาฬสินธุ์ค่ะผมไม่เล่นยาไม่ดื่มสุราไม่เล่นพนันไม่ผิดลูกเป็นเมียไม่พูดโกหก สาธุ เลิศเลิศเลิศ แบบมันมีคนหนึ่งนะเว้ยที่แบบจริงจังกับมันนะแต่มัน ไม่เอาเขา แต่มันก็คุยกับเขานั่นแหละ คุยกับเขาไปเรื่อยๆเล่นกับใจเขา พี่อยากพูดเลยเพราะรู้สึกว่าปลอมอะหยอกหยอกนั่น วิพี่เขาเข้าธรรมะธรรมโมนะหนูไปปรึกษาพี่เขาว่าอย่าว่าพี่เขานะ พี่เขาแบบ เหมือนพระเพิ่งสึกนะ แบบหนูจะพนมมือไหว้เลยอะ หนูสำนึกเลยอะ น่ะแล้วหนูก็เลยมาอีก เลยมาตั้ง12 นาทีละ ฮะผมนี่ทางธรรมเลย เออ เข้าไปดูแชทนะธรรมะเลยหนูยกมือไหว้เลย สัจจะโลกสัจธรรม นี่ยกให้เลย หนูไม่ได้พูดถึงใครนะคะพี่ๆหนูไม่ได้พูดถึงใครเลยนะ เรื่องบางเรื่องก็ปล่อยมันผ่านไป โอ้ยโอ้ย <laughs> เรื่องใส่ แมนอยู่ละ เนี่ยครึ่งหนูจะไปแล้วนะพี่ หนูบอกพื้นไปอีกแล้วหนูอยากถึงสวด แล้วสรุปเรา เลิกแต่ก็ยังติดต่อกัน หนูบอกแล้ว วันนี้แหละหนูบอกทุกช่องทาง หนูถามมันว่า แบบ ยังจะแบบว่าคิดว่าแบบว่า เออ จะกลับมาเป็นแบบเดิมอีกไหมแบบที่หนูเคยปรึกษาพี่ว่าจะจีบเขาดีไหมอ่ะจะจีบใหม่ดีไหมอ่ะ นั่นแหละ หนูก็บอกว่า เออ คิดว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบไหมแบบถ้าจีบใหม่อ่ะ มันก็บอกว่า ความรู้สึกอาจจะ เออหนูก็ถามว่าเออแล้วจะระแวงกันไหม มันก็บอกว่าเออระแวงอ่ะมันก็ระแวงอยู่แล้ว แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าเอองั้นหนูไม่ไหวแล้วว่ะ มันก็บอกว่าเออถ้าแบบว่าไม่จีบ แบบไม่จีบใหม่อ่ะมันก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้มันพูดงี้ เราก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้ หนูก็บอกว่าไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริง ไม่ไหว ไม่ไหวเลยอ่ะ หนูก็บอกไม่ไหวอ่ะ พี่น้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะบอกไม่ไหวไว้ก่อน แล้วทีนี้มันก็บอกว่า เออ แกเลือกเลยมันบอกให้หนูเลือกบอกจะเอาทางไหนก็ มันก็จะยอมรับมันบอกงี้หนูก็บอกว่าเอองั้นก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำนะ แล้วหนูก็บอก ขออนุญาตบล็อกทุกช่องทางนะคะหนูก็บล็อกแม่งเลย